กลอุบายต่างๆที่มารซาตานใช้ซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่มากมายเนี่ยที่เราต้องระมัดระวัง
พระเยซูบอกมารเนี่ยเป็นพ่อของการโกหกกลยุทธ์หลักของมารซาตานคือการโกหกหลอกลวงอย่าหลงกลของมาร แล้วก็อย่าไปเชื่อการโกหกของมาร
มารมันดลใจมนุษย์เราได้ยังไงครับอาจารย์
มนุษย์เนี่ยเปิดช่องให้มัน
ต้องมีการเปิดช่องก่อน
ให้ มีการเปิดช่องหรือว่ามีสื่อ
ครับ สวัสดีครับพบกับผมพีทมงคลกับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจอในเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับวันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งนะครับใน EP ที่ 58 ในเรื่องกลอุบายของมารซาตานซึ่งเรากำลังอยู่ในซีรีส์ของสงครามฝ่ายวิญญาณนะครับอย่าลืมไปดูใน EP ที่แล้วนะครับที่พูดถึงว่าสงครามฝ่ายวิญญาณคืออะไรวันนี้เราจะมีการเจาะลึกในเรื่องของศัตรูหมายเลขหนึ่งของชีวิตคริสเตียนเราเลยก็คือมารซาตานและสมุนของมันนะครับ แล้วเราจะได้เข้าใจว่ามารซาตานนั้นมีกลอุบายอย่างไรในการ ทำลายชีวิตของเราบ้างและเพื่อจะเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไประมัดระวังนะครับตัวชีวิตของเราแล้วก็คนที่เราดูแลอยู่นะครับวันนี้ผู้ที่จะมาให้คำแนะนำในเรื่องนี้ก็คือท่านศาสนาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยกุลศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักร JAISAMARN ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ ในซีรีส์ ต่อจากคราวที่แล้วเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณ
ครับ
วันนี้อยากจะพอยต์ไปเลยในเรื่องของศัตรู ตัวฉกาจนะครับซึ่งมีหลายตัวแต่วันนี้ขอพูดตัวแรกก็คือมารซาตานและก็สมุนของมันก่อนนะครับ
ครับ ครับครับ
อยากจะเท้าความนิดหนึ่งมารซาตานเนี่ยมีต้นกำเนิดยังไงครับอาจารย์
มารซาตานนี่นะครับ มีต้นกำเนิดมาจากพระเจ้าเพราะว่าพระคัมภีร์บอกทุกสิ่งมาจากพระเจ้าพระเจ้าทรงสร้างทั้งสิ้นมารก็เป็นทูตสวรรค์ชั้นสูงที่พระเจ้าสร้างไว้เดิมมันชื่อลูซิเฟอร์
ครับ ครับ
ซึ่งแปลว่าเจ้าชายแห่งอรุโณทัย แล้วก็ในพระคัมภีร์บอกว่ามันงดงามมากมันสวยงามมาก
ครับ
อยู่ในอุทยานของพระเจ้าและอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับบางคนเชื่อว่ามันเป็นหัวหน้านมัสการในสวรรค์ นะ แล้วมันก็มีลูกน้องอยู่ในทีม
ครับ ครับ
แล้วพอมันกบฏต่อพระเจ้าใช่ไหมมันก็พาทั้งทีมออกมาเลย
ออกไปเลย
1 ใน 3 มาตามไปเพราะฉะนั้นสมุนของมารเนี่ยจะมีลำดับ
ครับ1 ใน 3 ranking
เป็น ranking ฮะเป็นมารอยู่หัวหน้าสูงสุด แล้วมันก็จะมีลำดับนะเทพผู้ครองศักดิเทพอิทธิเทพเทพต่างๆลงไปเรื่อย
ครับ
ระดับต่างๆเนี่ย และระดับล่างเนี่ยจะเป็นระดับที่มาเล่นงานมนุษย์มา มาทำงานในตัวมนุษย์มาสิงมนุษย์มา
มาสิง
อะไรต่างๆอันนี้ก็เรียกว่าระดับล่าง
อ๋อครับผม ครับ
ที่ทำงาน
โอ้ครับทีนี้เป้าหมายของมารซาตานนี่คืออะไรครับอาจารย์
เป้าหมายของมารซาตานเนี่ยก็คือว่า มันต้องการ เอามนุษย์เนี่ย ให้ไปตกนรกให้มากที่สุด
ครับ
ที่จะมากได้ ซึ่งนรกเนี่ย จริงๆไม่มีอะไรที่พระเจ้าไม่ได้สร้างนะนรกนี้พระเจ้าก็สร้างแต่ไม่ได้สร้างไว้ให้มนุษย์
ครับ
เป็นที่อยู่ของมนุษย์แต่สร้างไว้ให้เป็นที่ของมารซาตานและก็สมุนวิญญาณต่างๆที่กบฏต่อพระเจ้าเนี่ยไปอยู่
ครับ
แต่ว่ามารเนี่ยพร้อมกับสมุนของมันเนี่ยก็ต้องการล่อลวงมนุษย์และนำมนุษย์เนี่ย ให้ไปลงที่นั่นพร้อมกับมันเนี่ยให้มากที่สุดที่มัน
คือให้พินาศไปให้มากที่สุดนะครับทีนี้มาถึงคำถามสำคัญแล้วครับก็คือกลอุบายต่างๆที่มารซาตานใช้ซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่มากมายเนี่ย
ให้พินาศไป
อะไรบ้างที่เป็นกลอุบายที่สำคัญที่ชีวิตของคริสเตียน หรือมนุษย์ทุกคนเนี่ยที่เราต้องระมัดระวังอยู่
คืออย่างที่ พระเยซูบอกมารเนี่ยเป็นพ่อของการโกหก
ครับ
ก็คือว่ากลยุทธ์หลักของมารซาตานคือการโกหกหลอกลวง
ครับ
อันนี้เราต้องระวังในจุดนี้นะว่า อย่าหลงกลของมาร แล้วก็อย่าไปเชื่อการโกหกของมารแล้วเราจะตกเป็นเครื่องมือของมาร
ครับ
แล้วก็ถูกเล่นงานได้
ครับทีนี้ ในเรื่องของ การดลใจเคยได้ยินพระคัมภีร์บอกว่ามารได้เข้ามาดลใจ อย่างนี้ฮะ
ครับ
จริงๆมารมาดลใจมนุษย์เราได้ยังไงครับอาจารย์
คือมนุษย์เนี่ยเปิดช่องให้มัน
ต้องมีการเปิดช่องก่อน
ให้ มีการเปิดช่องหรือว่ามีสื่อ
ครับ
ที่มันจะเข้ามานะใช่
มันจึงเข้ามาทางความคิดใช่ไหมครับ
เข้ามาทางความคิดแล้วก็ลงมาที่ อารมณ์ความรู้สึก
อารมณ์ความรู้สึกของเราด้วย
แล้วก็เจตนารมณ์มันก็จะตามมา
อ๋อก็จะตามมา ในส่วนของการ ล่อลวง ที่มารซาตานใช้เนี่ยหรือคำโกหกที่ ส่วนใหญ่ที่ เรามักจะพบเจอเสมอเนี่ย จะมารซาตานทำให้เรา เกิดความ สงสัยหรือว่าเกิดความไม่มั่นใจแล้วก็ไปเชื่อ ในคำโกหกของมันได้ยังไงครับอาจารย์
คือเราต้องรู้เข้าใจตรงนี้ที่ว่า ถ้าเราโดยเฉพาะคริสเตียนนะฮะ
ครับ
ถ้าเรากับพระเจ้าเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มารก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
ถ้าเราไว้วางใจพระเจ้า เชื่อมั่นในความดีงามของพระเจ้าและความสัตย์ซื่อของพระเจ้าแล้วก็วางใจพระองค์จริงๆแล้วก็ให้พระองค์
อืม
คือสัมพันธ์กับพระองค์ทุกอย่างก็พึ่งพาพระเจ้าเนี่ยเรียกว่ามารแทบจะไม่รู้จะจัดการยังไงเพราะว่า เหมือนกับเราอยู่ภายใต้การปกคลุมของพระเจ้า
อืมครับ
เราเชื่อฟังพระเจ้าเราอยู่ในการนำของพระเจ้า มารก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าทรง ดูแลอารักขาเราไว้เหมือนกับว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้ามารก็เลยจัดการอะไรไม่ได้
ครับผม จัดการเราไม่ได้
ใช่
ทีนี้ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเรา เชื่อคำโกหกแล้วเราเปิดช่องให้มารซาตานเข้ามาทำงานในชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะมาถึงจุด แห่งการที่เราถูกผูกมัด
ครับ
ในเรื่องของการผูกมัดเนี่ย เรา รู้ได้ยังไงครับว่าชีวิตของฉันเนี่ย ตอนนี้อยู่ภายใต้การผูกมัดมันมีอะไรที่เป็นข้อสังเกตไหมครับอาจารย์
คือกว่าจะถึงจุดผูกมัดเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะ
ครับ
มันจะค่อยๆ ออกไปและถามว่าคนคนนั้นรู้ตัวไหมรู้ตัว เขารู้ตัวแล้วว่าเวลานี้ เขากำลังห่างพระเจ้า
เริ่มจากการห่างพระเจ้า
และ ห่างพระเจ้าและเขากำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าจิตสำนึกเนี่ย มโนธรรมเนี่ย มันทำงานแล้วก็บอกและจริงๆถ้าเขาเป็นลูกพระเจ้าเนี่ยเขามีพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ย เตือนเขาไม่มีสันติสุขเขารู้เลยว่าเขากำลังเดินออกนอกทางแล้ว
ครับ
เขากำลังห่างพระเจ้าไป แล้วก็ไม่ใช่ห่างพระเจ้าเท่านั้นแต่เขากำลังไปเข้าทางมาร เรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเขายังไม่กลับใจ
ครับ
ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ที่เขาไม่กลับใจเขายังเดินต่อไปทางนั้นเรื่อยๆเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเขาจะถูกครอบงำและถูกผูกมัดใจ จุดนั้นก็หนัก
จุดนั้นคือเรียกว่าหนักแหละ ครับทีนี้ถามว่า อย่างเงี้ยบางคนไม่เชื่อว่า คริสเตียนเนี่ยเรามีพระวิญญาณของพระเจ้า แล้วเราจะมี ผีวิญญาณชั่วเนี่ยเข้ามาผูกมัดเข้ามาสิงในชีวิตของเราได้หรืออันนี้อาจารย์มีคำตอบเรื่องนี้ยังไงครับ
คือ คำว่าสิงเนี่ยหมายถึงวิญญาณเข้ามาครอบงำแบบ
ครับ
100% คนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยคงวิญญาณคงจะมาสิงไม่ได้วิญญาณชั่วคงมาสิงไม่ได้ แต่ว่าวิญญาณชั่วสามารถเข้ามามีอิทธิพล ได้แล้วก็ขับเคลื่อนให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ ขัดแย้งกับน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือความจริงในพระคำของพระเจ้าอันนี้ได้
ครับ อันนี้ทำได้ เสนอความคิดใส่ความคิดเข้ามา
เสนอความคิดแล้วก็ความคิดนั้นจะกระทบอารมณ์ ทุกความคิดมันจะมีอารมณ์คู่กับความคิดนั้นเสมอแต่มันจะเป็นความคิดในด้านชั่วร้ายความคิดที่สกปรกลามกความคิด ที่ไม่ดีต่างๆซึ่งถามว่าโดยสำนึกของคนนั้นรู้ไหมรู้ แต่ก็ปล่อย
ครับ
คือไปตามนั้นน่ะ ไปตาม ความคิดที่โน้มนำนั้นก็ไปเรื่อยๆพอไปเรื่อยๆเนี่ยความคิดนั้นมันก็จะมีอิทธิพลมากขึ้นมากขึ้นแล้วมาครอบงำหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ อันนี้แล้วก็มันจะผลักดันให้เราเนี่ย ไปทำกิจกรรม ที่เป็นความผิดบาปนะ ตามความคิดตามอารมณ์นั้นจะพาไป
มากขึ้นเรื่อยๆถูกผูกมัดไม่ว่าเรื่อง อบายมุขเรื่องของเพศ
ครับ
เรื่องของความสนุกสนานฝ่ายโลกหรือว่าเรื่องอะไรมันสามารถผูกมัดเราได้หมดใช่ไหมครับ
ได้แม้กระทั่งเรื่องความกลัว ความกลัวก็ได้นะครับเพราะบางคนชอบดูหนังผีชอบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมาครอบงำเราด้วยความกลัวกลัวความมืดกลัวต่างๆเหล่านี้หรือความโลภ
อืม ครับ
ความโลภนี้ก็ได้
อันนี้ก็มีอันหนึ่ง
อยากมีอยากได้ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็เรื่องเพศใช่
ครับ
อะไรต่างๆนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะ เข้ามามีอิทธิพลแบบนี้
ครับอันนี้อาจารย์อยาก จะหนุนใจยังไงบ้างว่าเพื่อไม่ให้เราเนี่ย ตกอยู่ภายใต้กลอุบายของมารซาตานเนี่ยอาจารย์มีข้อแนะนำ ที่เราต้องนำไป ใช้ในชีวิตของเราอย่างไงบ้างครับ
คือผมคิดว่า เรามีพระคริสตธรรมคัมภีร์นะพระคัมภีร์เนี่ยผมว่าเป็นกระจกที่ดีและเป็นอะไรที่เราควรจะส่องอยู่เสมอ เราควรจะตรวจสอบชีวิตของเราโดยพระคำของพระเจ้าเหมือนทุกเช้าเราตื่นมาส่องกระจก เราก็จะตรวจ ทรงผมของเรา <laughs> เรียบร้อยต่างๆเพราะฉะนั้นทุกเช้าเราก็อ่านพระคำพระเจ้าเหมือนกระจกสะท้อนจิตใจความคิดของเราเช็คกับ
ความเรียบร้อยของเรา <laughs> ครับ
ความจริงในพระคำพระเจ้าว่าโอเคไหมต่างๆนี้ถ้าไม่ถูกต้องเราก็เปลี่ยนเราก็จัดการแล้วก็ ขอการชำระจากพระเจ้าปรับเปลี่ยนความคิดของเราที่เราเรียกว่ากลับใจใหม่จริงๆคำว่ากลับใจใหม่หมายถึงว่าเรากลับมาอยู่ในทางที่มันถูกต้อง
อืม
เท่านั้นเองแล้วก็เราก็คอยตรวจสอบอยู่เรื่อยๆเพราะเราประมาทไม่ได้เราประมาทไม่ได้เพราะมีบอกใครที่คิดว่าตัวเองมั่นคงแล้วเกรงว่าจะล้มลงฉะนั้น
ครับ
ผมก็ประมาทไม่ได้ผมก็ต้องส่องทุกเช้าเหมือนกันนะเพื่อตรวจสอบชีวิตของเราว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างท่าทีของเราความรู้สึกนึกคิดของเราความสัมพันธ์เรากับพระเจ้าความสัมพันธ์เรากับ พี่น้องในครอบครัวเป็นยังไงต่างๆต้องเช็ค
ครับ ถ้ามีจุดที่รู้สึกว่า ไม่ถูกต้องแล้วเราก็ต้องแก้ไขรีบแก้ไขนะกับใจใหม่สารภาพบาปต่างๆถูกไหมครับ
ก็แก้ไข ใช่ครับ ใช่ กำจัดออกไปเพื่อไม่ให้มีมารมีช่อง ที่จะเข้ามาทำงาน
มันต้องมีช่องบางอย่างที่เข้ามา
ใช่
ส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่เราละเลยต่างๆถูกไหมครับ
ครับ ใช่
โอเคครับทีนี้วันนี้ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของมารซาตานและเดชใน EP หน้าจะขอเรียนเชิญอาจารย์ที่จะมาพูดในศัตรูตัวอื่นบ้างนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับยินดี ครับ
พี่น้องครับวันนี้เราพูดถึงศัตรูตัวแรกแล้วแต่ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับจะมีศัตรูตัวที่2ที่3 4ตามมาแล้วก็อย่าพลาดเลยนะครับเพื่อเราจะอยู่ในซีรีส์ที่จะ ให้เรานั้นมีความเข้าใจและก็พรักพร้อมที่จะเตรียมตัวของเราเข้าสู่การทำสงครามฝ่ายวิญญาณอย่างมีชัยชนะโดยพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับวันนี้ต้อง ขอลาไปก่อนแต่ก่อนที่เราจะจากกันขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะติดตามเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆและถ้าท่านมี คำถามนะครับอย่าลืมส่งมาให้กับทีมงานของเราเพื่อจะรวบรวมทำเป็น EP นำเสนอในตอนถัดไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับครับสวัสดีครับ